อืมอืมโอ้โห อ่า อืม อะไรวะ อ้าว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  อะไรวะเนี่ยซีไหนซี อืมอืมโอ้โห ไหลแก้วไตเขียวอ่ะโอ้โห เออมาดิอืมอืมอยู่นิ่งๆเป้านิ่งฉันดีอืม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 เออ
หนูอย่าลืมว่าความหมายของมันโจทย์อยากได้ผลบวกของอนุกรมนี้ถูกไหมคะ ซึ่งอนุกรมนี้ที่จริงถ้าเรามาเขียนจริงๆ เขียนเต็มรูปนะคะ จาก a 1บวกกับ a 2บวกกับ a 3บวกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็คือ